อันนี้กล่องใหญ่กว่าอันอื่นเบิ่มๆหน่อย แล้วที่สั่งเข้ามาเขาดันซีลอย่างนี้มาด้วย ว้าว อ๋อ อันนี้มันมาพร้อมกับแพ็ค iPack นะครับ มันก็เลย มีจำนวนแผงเยอะกว่า 2 ตัวเมื่อกี้ เพราะ 2 ตัวเมื่อกี้มันจะเป็นตัว โมเดลหรือตัว mobile suit อย่างเดียว ไม่มีแผง ไม่มีแพ็คอะไรเพิ่ม หาใบประกอบออกมาก่อน อยู่นี่ครับใบประกอบ ก็จะเป็น F90 2 ไม่ใช่ F9 ไม่ใช่ F92 นะ F90 2 Gundam F90 2 I-Type I-Type ก็คือแพ็คที่บิลโลเนี่ยนะครับ เหมือนกับเป็นอุปกรณ์ สำหรับฝ่าชั้นบรรยากาศหรือเปล่า หรือเร่งความเร็วอะไรประมาณนี้แหละ ใบประกอบก็เป็นสีนะครับ เหมือนกันครับ อันนี้เป็นพีบันไดทั้งหมดเลยนะครับ เป็นพีบันไดแต่ว่าหน้ากล่องเป็นสี จำนวนแผง เดี๋ยวดูใบประกอบก่อน นี่ครับ หน้าอกตรงนี้จะเห็นเลยว่ามันออกมาจากเริ่มคล้ายของ F91 แล้วเป็นเหมือนกับรังผึ้งอย่างเงี้ย <coughs> เรามาดูจำนวนแผงนะครับจำนวนแผงก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24สติกเกอร์2ชุด24แผงสติกเกอร์2ชุดแบ่งเป็นจำนวนทั้งหมดกี่ห่อ1ห่อ2ห่อ3ห่อ4ห่อ5ห่อ6ห่อ7 8 9 10 11ห่อ11ห่อ24แผงใช่ไหมในนี้มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24เป๊ะครบ เอาละ อันนี้ก็ มาไล่ประกอบทีละตัว เรียบร้อยไปอีกตัวนะครับกับ F902 นะครับตัวนี้ก็ได้อารมณ์ในการประกอบที่ คล้ายกับตัว F901